โอ้น้ำแห้งนี่งมเหมือนตึงใดนี่
สวัสดีครับคุณเจมส์
นี่นะมาซื้อเน่งมานะ
วันนี้ปลาจะได้กี่ตัวครับ
ไม่รู้นะครับ
ครับ
กำหนดไม่ได้ครับ
วันนี้ลองแหครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับชีวิตเด็กหอครับ
ครับแหนี่กี่ศอกครับ
ประมาณ
7 ศอก
7 ศอกนะครับ
ครับ คิดว่าจะได้ปลากี่ตัวครับวันนี้
ไม่รู้นะครับผมสามารถเดาสถานการณ์ไม่ได้ครับ
นะครับ ครับแถวนี้ที่ไหนครับ
ที่นี่หวังเรียบครับ
วังเรียบครับ
หมู่บ้านหวังเรียบครับ
ครับ
เผาอะไรครับ เผาอะไร
ชีวิตเด็กหอนะครับ
ครับ
พัดถิ่นมานานนะครับ
นี่ครับมาดูลำปางหน้าแล้งครับ
ทำมาหากินกันบ้าง
นี่ครับ น้ำมันจะลดขนาดนี้นะครับ
เกมว่าจะได้ก็เอา
นะครับ ครับดูครับได้ไม่ได้ครับ
รอหัวมันออกมาก่อนเจมส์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 
อันนี้ ครับตามไปครับตากล้องครับ
โอ้น่ะหัวไปนี้มันกันนะ
วันนี้นะ
มันเจอหักไหมเนาะ
ตอนนี้คุณเจมส์ก็จะมาลองแหใหม่นะครับ ดูครับติดตามชมดูครับครับใจเย็นครับใจเย็น ครับ ไปลวกนี้ครับ สวมโอ
ยาโอ้
้ มันเป็นศิลปะครับน่าจะได้ครั้งเดียวโอ้โหสวายครับ ครับมาไม่เสียเที่ยวครับโอ้โหครับจาระเม็ดครับเรียบร้อยครับ คุณเจมส์ครับคิดว่า ได้สักกี่กิโลครับ
เจมส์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 ปลาใหญ่ตะดึงแกเอา เจมส์จะติดแน่ๆที่เจมเหลือ
จาระเม็ดด้วยเจมส์
นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละครับ
โอ้ปลาโคตรแฮมป่ะ
เฮ้ยหม้อเจ๊ เอามาข้างฝั่งครับเดี๋ยวตากล้อง
น่ะกะที่ดึงอิ่มกับลูกกับปลาไง
เรียบร้อย รู้ล่ะ
หาตึงว่าแล้วงมเต็กเอาหลุมเอา
นี่เจ๊นี่เกยตื้นเนี่ยไอ้จงมาจาระเม็ดเตอร์ระวังเด้อ
เดี๋ยว เฮ้ย เออกำหางปลา
เดี๋ยวมันตึงอยู่เนี่ย
มาเจ๊ไหมก่อ
ไว้
นี่ครับเอาขอพูดนะครับเป็นไงครับวันนี้
ปลื้มใจครับ
นะครับ
แหครับสุดยอดครับ
นะครับ
รู้สึกว่าแหจะขาดนะครับ
อันนี้กินหรือว่า อันนี้กินหรือว่ามันลงอ่ะ <laughs> บ่อนี้มีไหมครับ
มีครับ
บ่อนี้สำหรับเป็นปลาครับ แนะนำว่าอันนี้คือปลาอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ปลากดครับ
ปลากด
ครับ
อะไรอีก
เดี๋ยวเจ๊ไปคุยมันดูฮะเนาะ
อันนี้คือ
ฮะ เอาขึ้นมาขึ้นมา
ครับ
เนี่ย
อันนี้มีปลาตะเพียนไหมครับ
มีครับ
ครับอันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย ครับ
ตอนนี้ปลาในครับ
เสียดายจาระเม็ดมั้ยครับตัวใหญ่ครับ
หาบอกว่าเต็กก่อนเต็กก่อนหลูนึกว่า
ตัวใส่ดู
เดี๋ยว กลางโชว์ครับกลางโชว์ครับกลางโชว์ครับ
โอ้ไม่เหลือครับตอนนี้ดูขาผมครับ
นะครับ
ครับโอเคครับ
เอาวะเอาวะ
เดี๋ยวมาดูเทปต่อไปครับวันนี้
ฮะ สุดยอดครับมันครับ
ครับครับไปดูผลงานนะครับ
เหนื่อยครับ
ครับโหครับ
เหนื่อยครับ
นี่ครับผลงานนะครับ
ปลาเต้น
นี่ครับตัวใหญ่ครับทั้ง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จระเม็ดแล้วก็ยี่สก โอ้
ชีวิตเด็กหอครับ
ผลงานครับ
ครับ
ดูครับ
ยอดครับ
ขอผลงานเซนเจครับ
กิโลครับกิโลครับเนี่ยครับ
อันนี้ประมาณ2 กิโลครับ
อ๋อครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
ไอเขาเรียกอะไร
ครับ
ปลา
ฮะ
ได้ประมาณ
ในใช่ไหม เอ้ย
3 โลนะครับ
อันนี้คุณหวันแหกว่า3 รอบจะได้ใช่ไหมครับ
ครับสุดยอดเลย
นี่ตัวเมียครับ
ครับ
มีไข่ด้วย
ครับ ครับนี่ครับดูครับปลาครับ
มาเสร็จ
เยอะแยะ
แล้วนี่
ครับ
อันนี้ลองแหครับ
ครับ
ล้างแหครับปรากฏครับ
ติดตามได้นะครับ
ครับ
เจมส์นะครับ เจมส์ชีวิตเด็กหอนะครับ
ครับ
เจมส์เบอร์ครับ
เจมเบอร์ครับครับ
เจมนะครับชีวิตเด็กหอครับ
ไปครับแหครับซื้อมาครั้งแรก
สุดยอดครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
หมันมาครับหมันนะครับหมันปลาบ่อยครับแต่ปลาตามหนองน้ำไม่แน่ครับ
700 กว่าครับ
ครับนี่ครับบรรยากาศครับ
สนใจมาด้วยกันนะครับสนใจมาด้วยกันนะครับที่หน้า
ครับ ชอบกดฝากกดติดตามนะครับ